ตอนต่อไปก็คือเริ่มสร้างตัวละครเลย อันนี้เป็นเหมือนแบบ family tree ที่สำหรับตัวละครที่
เป็นคลาสเล็กๆนะคะ แต่ว่าเราให้เห็นภาพใหญ่เลยค่ะ ทั้งวิธีการทำงานสร้างนิยายข้ามเวลา ไปจนถึงระบบวงการหนังสือแบบสากล ทั้งการ pitching นำเสนอผลงานกับเอเจนซี่และสำนักพิมพ์ แม้เป็นการเขียนนิยายเรื่องแรกนะคะ แต่ผลงานเรื่อง The Moon Represents My Heart ของนักเขียนไทยค่ะ พิมพ์หวังเดชวัฒน์กลับได้ตีพิมพ์ทั้งในสำนักพิมพ์ดังของอังกฤษ และแปลอีก ห้า ภาษาค่ะ รัสเซีย สเปน อิตาลี ตุรกี อินโดนีเซีย และไทย ในชื่อเราต่างเป็นดวงจันทร์อันโดดเดี่ยว รวมถึงมีค่ายสตรีมมิ่งใหญ่นะคะ ซื้อลิขสิทธิ์เตรียมไปสร้างเป็นซีรีส์ แม้ว่าโครงการนี้ถูกพับไปค่ะ แต่สำหรับนักเขียนหญิงไทยยังไปต่อ เช่นครั้งนี้นะคะ เธอมาเป็นวิทยากร ถ่ายทอดประสบการณ์การเรียนด้านการเขียน และตีพิมพ์วรรณกรรมในต่างประเทศค่ะ ร่วมเปิดเวิร์กช็อปหนังสือไทยสู่ตลาดโลก จัดขึ้นโดยอุทยานการเรียนรู้ TK Park นะคะ ฉลอง ยี่สิบ ปีด้วยการจัดการเปิดพื้นที่รันวงการอ่านการเขียนค่ะ ที่สอดคล้องกับนโยบายภาครัฐ ในการผลักดันหนังสือให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ค่ะ
รู้สึกว่าส่วนหนึ่งที่แบบประเทศไทยเรายังขาดอยู่ คือแบบการศึกษาหรือการสนับสนุนตั้งแต่เด็กๆเงี้ยค่ะแบบว่าแบบรู้สึกว่าอย่างพิมพ์ตอนที่โตมาอย่างเงี้ยเป็นคนชอบอ่านหนังสือมาก แต่แบบเวลาเรียนโรงเรียนเรียนโรงเรียนไทยอะค่ะแต่ไม่ได้มีการแบบการศึกษาที่ช่วยสนับสนุนให้แบบว่าแบบเฮ้ยให้เด็กๆรักกันอ่านหรือให้เด็กๆพออ่านหนังสือแล้วเนี่ยแบบ มา discuss กันทำไมถึงชอบหนังสือเล่มนี้หรือแบบให้เด็กๆหัดเขียนแม้แต่เขียนในแบบเขียนเรียงความหรือเขียนแบบ express ความคิดตัวเองเขียนความคิดสร้างสรรค์รู้สึกว่าอันเนี้ยมันต้องเป็น culture ที่มันยังขาดอยู่ในในเมืองไทยอย่างเงี้ยที่รู้สึกว่ามันจะช่วยให้แบบว่าแบบทางด้านการอ่านการเขียนของเรามันแข็งขึ้น
เวิร์กช็อปนี้จริงๆ TK Park และทีมเนี่ยคิดไว้ระยะหนึ่งแล้วนะครับตั้งแต่ทางรัฐบาลมีนโยบายเรื่องของการสนับสนุนและส่งเสริมอุตสาหกรรมซอฟต์พาวเวอร์แล้วก็หนังสือเนี่ยเป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมเป้าหมาย สอง เดือนที่ผ่านมานี้นะครับทาง TK Park เนี่ย ได้รับได้รับเกียรตินะครับจากทางทางคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมด้านหนังสือ ซึ่งเป็นอนุกรรมการที่อยู่ภายใต้คณะกรรมการพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาตินะครับเราเข้าไปเป็นหนึ่งในอนุกรรมการและเลขานุการร่วมนะครับของคณะอนุกรรมการชุดนี้ ก็คิดว่าคงจะมีบทบาทอยู่ สองสาม ส่วน อันแรกที่แน่ๆเลยก็คือมีบทบาทในเรื่องของการเป็นหน่วยรับงบประมาณ เพื่อที่จะเอาไปใช้ในการขับเคลื่อนโครงการต่างๆของคณะอนุกรรมการชุดนี้
ภารกิจสำคัญของอุทยานการเรียนรู้คือการส่งเสริมนิสัยรักการอ่านและการเรียนรู้ไม่สิ้นสุดค่ะ ซึ่งในส่วนของการอ่านสถิติของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ พบว่า TK Park กรุงเทพที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์มีสมาชิกราว หนึ่งหมื่นสี่พัน คนค่ะ ยืมคืนหนังสือราว เจ็ดแสน เล่ม และในส่วนของห้องสมุดออนไลน์ที่มีสมาชิกกว่า หกหมื่น คน ซึ่งมีสื่อทั้ง อีบุ๊ก พอดแคสต์ คอร์สเรียนออนไลน์ มีผู้ใช้บริการราว สี่แสน รายการนะคะซึ่งทางอุทยานการเรียนรู้มองว่าเป็นตัวเลขการเข้าถึงที่น่าพอใจค่ะ และสะท้อนว่าหนังสือกระดาษยังไม่ตาย อย่างที่หลายส่วนเป็นกังวล หากทาง TK Park ก็มองถึงแผนระยะยาวในการสร้างระบบนิเวศด้านการอ่าน ที่ต้องมีกลไกต่างๆมารองรับ รวมถึงแผนขยายพื้นที่ห้องสมุดในต่างจังหวัดนะคะ ที่ปีนี้มีแผนเปิดห้องสมุดในนาม TK Park อีก สอง แห่งค่ะ ที่อำเภอเกาะคาจังหวัดลำปาง และที่ตำบลเชิงทะเลอำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ตค่ะ